สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวสารนักเตะลิเวอร์พูลกันครับ ช่วงนี้ตาเหงาเหงาๆกันหน่อยครับ รับชมข่าวสารกันครับ สายหงส์อัปเดตเอง เดวิดลินช์เปิดเผยว่าไรอันกราเฟนแบ็กไม่ได้บาดเจ็บรุนแรง การออกจากสนามของเขาเป็นเพียงการเปลี่ยนตัวเพื่อกันไว้ก่อนเท่านั้น ซึ่งคาดว่าเจ้าตัวจะพร้อมกลับมาลงสนามซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมที่สโมสรลิเวอร์พูลทันที เมื่อเดินทางถึงเมอร์ซีไซด์ ขออย่าให้เจ็บเลย เขาคนที่ขาดไม่ได้จริงๆ ตอนนี้ และเอนโดก็ยังเจ็บอยู่ กาลาตาซาราย ทีมดังจากศึกซูเปอร์ลีกตุรกี ตกเป็นข่าวกำลังให้ความสนใจคว้าตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์ดาวยิงตัวเก่งชาวอียิปต์ของลิเวอร์พูลไปร่วมทัพในช่วงตลาดนักเตะเดือนมกราคมนี้ ปัจจุบันซาลาห์ถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงฟอร์มการเล่นว่ามาตรฐานตกลงไป โดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ยิงไปได้แค่ สอง ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์จากการลงสนาม เจ็ด นัดที่ผ่านมา นั่นทำให้กาลาตาซารายสบโอกาสดังกล่าว วางแผนที่จะเซ็นสัญญากับซาลาห์วัย สามสิบสาม ปี ที่มีค่าตัวในตลาด ห้าสิบ ล้านยูโร หรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท หากนักเตะตัดสินใจย้ายออกจากชายคาแอนฟิลด์ขึ้นมาจริงๆ Corriere dello Sport สื่อดังจากอิตาลีรายงานว่า เอ ซี มิลาน ยักษ์ใหญ่จากศึกกัลโช่เซเรียเอ กำลังให้ความสนใจคว้าตัวโจโกเมส กองหลังสารพัดประโยชน์ของลิเวอร์พูลไปร่วมทัพในช่วงตลาดนักเตะเดือนมกราคมนี้ ทว่าดูเหมือนอาร์เนสลอตผู้จัดการทีมหงส์แดง ยังไม่ต้องการปล่อยนักเตะออกจากทีม เนื่องจากแนวรับที่มีอยู่ค่อนข้างจำกัด โกเมส วัย ยี่สิบแปด ปี ตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายทีมมาโดยตลอด หลังต้องรับบทเป็นเพียงตัวสำรองของเฟอร์จิลฟันไดและอีบราฮิมาโกนาเต้ โดยก่อนหน้านี้เขาเคยเกือบย้ายไปนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว และในตลาดซัมเมอร์ล่าสุด เอซีมิลานก็เคยพยายามดึงตัวไปร่วมทีมอีกครั้ง แต่การย้ายไม่เกิดขึ้น เนื่องจากลิเวอร์พูลพลาดคว้าตัว มาร์คเยฮีจากคริสตัลพาเลสในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขาย ลิเวอร์พูลและเชลซีต่างเตรียมเปิดศึกแย่งชิงตัวโรนัลอาราโคปราการหลังจอมแกร่งของบาร์เซโลนาในตลาดนักเตะเดือนมกราคมนี้ หลังนักเตะไม่ค่อยแฮปปี้กับสถานการณ์ของตัวเองในถิ่นคัมป์นู สาเหตุที่แข้งชาวอุรุกวัยตกเป็นข่าวย้ายทีมมาจาก ความไม่พอใจหลังต้นสังกัด มีแผนคว้าตัวโจนาธานทา เข้ามาเสริมแนวรับทำให้เจ้าตัวพร้อมพิจารณาอนาคตของตนเองในช่วงตลาดหน้าหนาวที่จะถึงนี้ สถานการณ์ดังกล่าวทำให้ลิเวอร์พูลและเชลซี เตรียมอาศัยโอกาสยื่นข้อเสนอเพื่อดึงตัวอาราโฮ ซึ่งสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งแบ็คขวา และเซนเตอร์ฮาฟได้ โดยทั้งสองสโมสรอาจต้องเปิดศึกนอกสนามกันอย่างดุเดือด ทั้งในเรื่องค่าตัว ค่าเหนื่อย และแผนงานระยะยาวที่สามารถโน้มน้าวใจนักเตะได้มากกว่า สตีฟ พาริช ประธานสโมสรคริสตัลพาเลส ระบุการที่ทีมอยู่ในสถานการณ์ในพรีเมียร์ลีกที่ดี และยังได้ตั๋วไปเล่นในฟุตบอลยุโรปเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรด้วย เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เขาตัดสินใจ ล้มดีลมาร์คเกฮีไม่ให้ย้ายไปลิเวอร์พูลในวันสุดท้ายของตลาดนักเตะ ทั้งๆที่นักเตะผ่านการตรวจร่างกายแล้วด้วย โดยพาริชให้สัมภาษณ์ผ่าน Talk Sport เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ระบุว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ยากมากๆ เรื่องแบบนี้ไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิดแบบชัดเจนหรอก สุดท้ายผมตัดสินใจว่าจากคำแนะนำที่ได้รับมา และจากมุมมองส่วนตัว ผมเชื่อว่าทีมจะมีฤดูกาลที่ดีกว่า ถ้าเราเก็บมาร์กไว้กับทีมต่อไป หงส์เอาจริง ฟาบริชิโอ โรมาโน เปิดเผยว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจ และจับตาดูสถานการณ์ของดาโย อูปาเมกาโน อย่างจริงจัง โดยมีกำหนดที่จะย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์หน้า มากไปกว่านั้น สองสื่อใหญ่ประเทศเยอรมันอย่าง Bild และ Sky Sport ดี อี ต่างก็รายงานไปในทิศทางเดียวกันว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจอูปาเมกาโน โดยระบุว่าอูปาเมกาโนเคยเป็นตกเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลตั้งแต่สมัยยังเป็นดาวรุ่งกับอาร์เบอร์ไลป์ซิก และมีข่าวเชื่อมโยงอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งเขาย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยค่าตัว สี่สิบสองจุดห้า ล้านยูโร ฟาบริชิโอ โรมาโน รายงาน แอนฟิลด์มอชสื่อสายหงแดงรายงานล่าสุดว่าลิเวอร์พูลอาจขาดวาตารุ เอนโด มิดฟิลด์สารพัดประโยชน์ทีมชาติญี่ปุ่นไปอีกราย ในศึกแดงเดือดยกแรกเปิดบ้านปะทะแมนยูวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้ สัปดาห์ที่แล้วเอนโดขอถอนตัวจากทีมชาติญี่ปุ่น ชุดทำศึกกีรินชาเลนจ์ครับ สอง นัดนี้ พบกับปารากวัย สิบ ตุลาคม และบราซิล สิบสี่ ตุลาคม ซึ่งลิเวอร์พูลแถลงในเบื้องต้นว่ามีปัญหาอาการบาดเจ็บ แต่ไม่ได้ระบุอาการที่ชัดเจน แต่ล่าสุดแหล่งข่าวระบุว่าเอนโดมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อแฮมสตริงขาขวา ซึ่งเกมสุดท้ายลงเล่นเป็นตัวสำรองให้ลิเวอร์พูลในนาทีที่ แปดสิบหก ก่อนแพ้เชลซี หนึ่งสอง ในพรีเมียร์ลีกเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมา อาการบาดเจ็บแฮมสตริงโดยทั่วไปแล้ว หากไม่รุนแรงก็ต้องพักประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ นั่นหมายความว่าเอนโดจะอดช่วยลิเวอร์พูลในเกมแดงเดือดพรีเมียร์ลีกปะทะแมนยูวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ แต่ต้องรอการยืนยันอีกครั้ง ทำให้ลิเวอร์พูลอาจไร้ผู้เล่นที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บรวมกัน สี่ คน ในเกมต้อนรับแมนยูไนเต็ด ประกอบด้วย วาตารุ เอนโด แฮมสตริง อิบราฮิมา โกนาเต้ ต้นขา อาลิสัน เบเกอร์ แฮมสตริง และจิโอวานี เลโอนี เอ็นไขว้หัวเข่าฉีกขาด กุนโดกันพูดถึงเวียส ผมคิดไว้แล้วว่าค่าตัวที่สูงของโฟเรียนเวียสจะทำให้เขาถูกวิพากษ์วิจารณ์ และถูกจับจ้องเป็นพิเศษในอังกฤษ มันน่าเสียดายนะ แต่นั่นแหละ ธรรมชาติของวงการฟุตบอลในปัจจุบันมันเป็นแบบนี้ มันไม่ใช่ความผิดของเขาที่มีค่าตัวสูง แต่ก็เข้าใจได้ว่าผู้คนต่างคาดหวังจากเขาเยอะ แต่เท่าที่ผมรู้ก็คือ ไม่มีนักเตะพรีเมียร์ลีกคนไหนที่สร้างสรรค์โอกาสได้มากกว่าเขานะ สำหรับพวกวิจารณ์ ผมอยากเห็นการวิเคราะห์เชิงลึกกว่านี้ ไม่ใช่แค่จำนวนประตูหรือแอสซิสต์บอกตามตรง ใครที่มองไม่เห็นถึงคุณภาพอันยอดเยี่ยมของโฟเรียน นั่นแปลว่าคุณไม่เข้าใจฟุตบอลเลย การพูดว่านี่เป็นการซื้อที่ล้มเหลวตั้งแต่ตอนนี้มันเกินจริงไปมาก ผมมั่นใจว่าประตูและแอสซิสต์ของเขาจะตามมาในเร็ววันนี้ ไม่เกินเดือนตุลาคม หรือพฤศจิกายนคุณจะได้เห็นแน่นอน ไม่มีนักเตะคนไหนบนโลกที่สามารถปิดหู ปิดตาทำเป็นไม่รับรู้เกี่ยวกับเสียงวิจารณ์ได้ ซึ่งมันย่อมส่งผลกระทบต่อจิตใจอยู่แล้วไม่มากก็น้อย แต่ผมเชื่อว่าด้วยความเป็นมืออาชีพของโฟเรียน และพรสวรรค์อันมหาศาลของเขา เขาจะผ่านมันไปได้อย่างแน่นอน และมันสำคัญมากกับทีมชาติเยอรมนีด้วย สำหรับผม ผมไม่มีข้อสงสัยใด ๆ เกี่ยวกับตัวเขาเลย ศักยภาพของเขานั้นล้นเหลือ รอเพียงแต่เวลาระเบิดออกมาเท่านั้น โอลิเวอร์ตัดสินแดงเดือด พรีเมียร์ลีกจัดให้ส่งไมเคิลโอลิเวอร์ตัดสินเกมแดงเดือดที่แอนฟิลด์ระหว่างหงส์แดงลิเวอร์พูลกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันอาทิตย์นี้ พร้อมด้วยทีมงานผู้ช่วย สจวตเบิร์ด ทิมวูด และผู้ตัดสินที่ สี่ เครกพอลสัน ส่วนทีมงาน วี เอ อาร์ เป็นดาเรนอิงแลนด์กับเจมส์เบล ถ้าชอบคลิปแบบนี้ดูง่ายฟังสบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ ขอบคุณครับ